โลเทสหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
กูต้องพูด ทดสอบเสียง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  ทดสอบเสียงครับอ่ะอะไร สวัสดีครับผมต้อนรับเข้าสู่ช่องรุ่งอีกแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมอยากจะมาพูดเล่าประสบการณ์การทำ YouTube ของผมนะครับผมจะบอกไว้เลยนะครับว่าผมทำ YouTube ทั้งหมดเป็นเวลาหนึ่งปีจะมีประสบการณ์อยู่พอสมควรนะทุกคนนะพอที่จะมาเล่าให้ทุกคนได้ทำกันได้นะครับพร้อมที่จะเปิดเผยรายได้ให้ทุกคนได้ดูกันว่าผมทำ YouTube หนึ่งปีเนี่ย ผมได้เงินกี่บาทแล้วนะครับใครที่อยากฟังและอยากไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมก็ Facebook ของผมนะครับสามารถติดตามได้ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับผมพร้อมที่ไปฟังกันแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ได้ย้ายมุมถ่ายเออเรียกว่ามุมถ่ายนะกว่าคนดูจะเบื่อกันนะครับผมก็ตอนนี้อยู่สถานที่โรงเรียนนะครับขอเช่าขอเช่ายืมถ่ายสัก หนึ่งชั่วโมงครับผมเขาคิดเวลาผมเป็นหนึ่งแสนบาทนะฮะเออรวยจัดนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนก็ ตอนนี้ผมได้เข้ามาช่อง YouTube ผมนะครับก็ เห็นเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะครับผมก็ เป็นคอนเทนต์แรกที่ผมทำคลิปลงในช่องนี้นะครับก็คือคลิปนี้ลองรีดผมครั้งแรกจะรอดไหมนะครับผม I'm here เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดู <laughs> เมื่อก่อนผมจะตั้งชื่อคลิปว่า I'm here นะครับก็นั่นแหละ ไม่รู้มันแปลว่าอะไรผมก็ลืมเหมือนกันนะตอนนั้นนะครับทุกคนเป็นประมาณนี้ทุกคนดู โอเคตอนนั้นผู้ติดตามผมขึ้นอยู่ประมาณสามร้อย sub หรือเปล่านะครับทุกคนมันเป็น
สองร้อย
มันเป็นช่องเก่าของผมด้วยนะครับมันเป็นช่องเพลงของผมนะครับทุกคนก็ทำคลิปอยากจะเริ่มทำคลิปไงนะครับอยากเริ่มทำคลิปแบบไม่มีเวลาทำเพลงอ่ะมันช่วงเข้าโรงงานแล้วตอนนั้นผม นะครับ ตอนนี้มันจะโทรมาหาอะไรของมันนะครับ <laughs> นะครับก็เริ่มทำคลิปมาเรื่อยๆจนกระทั่งจนกระทั่งมันมาปังตอน คลิปผมจำได้เป็นคลิปไวอาก้านะครับท่านผู้ชมเป็นคลิปไวอาก้าทำเริ่มทำได้ประมาณประมาณ สองสาม เดือนนะครับมาปังตอนคลิปไวอาก้าทุกคนก็คนดูก็ชอบกันเนาะปัจจุบันนี้ ถามว่าผมยังอยากทำมันอยู่ไหมผมก็ สองจิตสองใจนะทุกทุกคนผมมีอารมณ์อยากทำมันตอนไหนผมก็อยากทำนะครับทุกคนก็ นั่นแหละไม่มีใครคาดเดากับ สิ่งที่ผมจะทำได้นะครับพอไวอาก้ามาปุ๊บยอดวิวสูงขึ้นสูงขึ้นประมาณ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ไหลมาเรื่อยๆนะครับผมจนมาถึง ห้าพัน ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับก็พอ มาถึง ห้าพัน ปุ๊บเอาใหม่ผมเล่าข้ามขั้นตอนไปนิดนึงนะครับพอประมาณ สองถึงสามพัน ซับประมาณนี้นะครับผมก็เริ่มได้เปิดสร้างรายได้ได้นะครับผม ยอดวิวยอดชั่วโมงครบ หนึ่งพัน ซับผ่านครบนะครับผมก็เปิดสร้างรายได้ไปนะครับผม ก็นั่นแหละจนทำมาเรื่อยๆ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน ซับกำลังจะ แปดพัน นะตอนนี้นะผม <laughs> กำลังจะ แปดพัน ซับในตอนนี้นะครับก็ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่กด Subscribe สามารถกดให้ผมเลยนะตอนนี้นะครับ แม่งเฮ้ยลิ้นพันกันสาเซเลยกูนะเปิดสร้างรายได้ปุ๊บหนึ่งปีนะครับทีนี้ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าผมได้รายได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมบอกเลยผมยังไม่ได้สามารถกดเงินออกมาได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงเกณฑ์ชำระเงินนะครับก็คือหนึ่งร้อยเหรียญนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้า หรือเปล่าประมาณนี้นะครับผมขึ้นรูปกำกับไว้ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ ตีเป็นเงินไทยนะครับ ประมาณ สองพัน กี่บาทวะหม่อนที่มึงอ่านตอนแรกอะ
สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง
สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง บาท ประมาณนี้นะครับไม่แน่นอนเท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เลยนะต่อเดือนผมได้เท่าไหร่ผมมาอ่านให้ฟังนะครับรหัสอะไรมั้งหม่อน
เนาะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะมาอ่านให้ดูทีนี้นะครับ อ่านว่าต่อเดือนผมทำได้เท่าไหร่นะครับสร้างรายได้เดือนแรกเลยผมสร้างรายได้เดือนสิงหาคมนะทุกคนสิงหาคมผมได้กี่บาทรู้ไหมทุกคน ให้ทายอ่ะหม่อนทายดูได้กี่บาทเดือนแรก
ยี่สิบห้าบาท
เกือบถูก <laughs> ผมได้ห้าสิบแปดบาทนะครับทุกคนห้าสิบแปดบาทจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูด้วยนะครับแล้วก็ ใครวะ ปิดก่อนปิดก่อนใคร
จริงๆ
<laughs>
ตัดลงด้วยดิ
โอเคนะครับผมก็เมื่อกี้ ได้พูดถึงถึงเดือนสิงหาเนาะเดือนสิงหาเราได้ห้าสิบแปด ห้าสิบแปดบาทเออห้าสิบแปดบาทไม่ได้ห้าสิบแปดเหรียญนะครับห้าสิบแปดบาทนะครับผมจะผมขึ้นรูปกำกับให้ดูแล้วก็ต่อไปเดือนกันยานะครับเดือนกันยาผมได้ ขึ้นมาหน่อยครึ่งต่อครึ่งหนึ่งร้อยสิบสามบาทนะครับผมได้เออเป็นไงเริ่มขยับมาแล้วต่อไปเป็นเดือน ตุลาเดือนตุลาคมผมได้ เดือนตุลาผมได้สองร้อยห้าบาทอ่าก็ได้มาเริ่มขึ้นต่อครึ่งนะครับแต่ก็ยังได้น้อยอยู่ดีนะครับทุกคนก็เรายังไม่มีชื่อเสียงมากมายเท่าไหร่เนาะ ต่อไปเป็นเดือน เดือนอะไรวะเนี่ยพฤศจิกานะครับพฤศจิกานี่ได้ขึ้นมาสองเท่าขยับมาอีกสองเท่า เป็นสี่ร้อยบาทนะครับใครมาอีกวะ ไปนะครับ เอาดูกล้องสี่ร้อยบาทนะครับเดือนพฤศจิกานะครับผมสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะครับก็เริ่มขยับมาต่อไปอันนี้สูงสุดเลย สูงสุดเลย เดือนธันวาคมเมื่อกี้เสียงอะไรวะ
<laughs> เสียงเสียงอะไรวะ
<laughs> เดือนธันวาคมนะครับ ห้าร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับ เดือนธันวาคม ก็ เป็นที่น่าพอใจอยู่นิดหน่อยนะครับผมก็แต่ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับแล้วก็เริ่ม drop ลงมาครับธันวาแล้วก็มกรา ก็ได้สามร้อยหกสิบเอ็ดบาทก็ drop ลงมาเริ่ม drop ลงมานะครับเพราะว่า ช่วงนี้เริ่มไม่ได้ลงคลิปแล้วได้ลงคลิปแต่ว่ายอดวิวไม่ดีกระแสไม่ดีนะครับ สามร้อยหกสิบเอ็ดบาทนะครับเดือนมกราต่อไปเดือนกุมภา drop ลงมาอีกเยอะเลย นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะครับแล้วก็มีนาเพิ่มขึ้นมาสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาท
ชีวิต
ก็ปัจจุบันนี้เมษายนเดือนนี้เลยนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ <laughs> เป็นไงครับครบแล้วครับที่เราได้ทำเงินจาก YouTube มานะครับเป็นแบบ ผมบอกแบบไม่กักเลยนะบอกแบบเต็มกราฟจัดเลยอะทุกคน ยอดรวมตอนนี้ได้ประมาณเจ็ดสิบสี่ดอลประมาณนี้นะครับก็นั่นแหละทุกคน ที่ทำมาก็ได้ประมาณนี้ครับใครที่ยังสงสัยอยู่ดูคลิปนี้แล้วจบเลยนะครับ ก็ยอดวิวเยอะยอดวิวน้อย เกี่ยวกับการได้เงินไหมเกี่ยวอันนี้เกี่ยวแล้วก็เกี่ยวกับ เกี่ยวกับการที่ใครมาดูคลิปเราแบบจบคลิปไหมกดข้ามโฆษณาไหมอันนี้เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวกับกดไลค์นะครับ ก็ อะไรต่อ มึงยิ้มเหี้ยอะไร มีใครมาแกล้งกูไหมเนี่ย
อืม
กูหลอนหมดเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนนู่นคนนี้มากูไม่ได้ทำเหี้ยอ่ะโอเคนะครับผมก็ นะครับตอนนี้ก็ ยอด sub ปัจจุบันประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบ คนแล้วนะครับก็ เชียร์ให้ไปถึง แปดพัน sub เดี๋ยวจะทำคลิปฉลองกันอีกทีนะครับ แปดพัน แปดพัน subscribe นะครับทุกคนกล้องมึงจะนอนทำเหี้ยมึงถือดีดิ โอ้ยแค่นี้ก็สั่นเร็วอีหมอน โอเคนะครับผมก็คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเริ่มทำ ยูทูป ทุกคนนะครับ ส่วนใครที่กำลังท้ออยู่ตอนนี้ผมก็เริ่มท้อครับ เราเป็นเพื่อนกันล้อเล่นนะครับก็สู้ต่อไปนะครับทุกคนก็ เห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมนะครับ แปดพัน sub เดี๋ยวมีคลิปฉลองแน่นอนนะครับผมและหมื่น sub มีอะไรแจกแน่นอนนะครับ ไป โหกล้องมึงดีๆดู ฮะ โอเค Facebook อย่าลืมติดตามนี่เลย Let's go.
เหี้ยลุงไอ้ควาย